เผยภาพล่าสุดหลังห่างหายจากจอทีวี ปัจจุบัน บี๋ ธีรพงศ์ในวัย 49 ปี บี๋ ธีรพงศ์ เหลียวรักวงศ์ เป็นช่างภาพนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษ เป็นที่รู้จักในช่วงนิตยสารหนุ่มสาวรุ่งเรือง ตีพิมพ์ภาพถ่ายของนางแบบอาทิเช่น ต่าย เพ็ญพักตร์ และนางแบบชื่อดังหลายท่าน รวมถึงยังเป็นช่างภาพให้กับนิตยสาร Playboy และได้ร่วมงานกับนาตาลี เกลโบวา นางงามสาวชื่อดังชาวแคนาดา ดีกรีนางงามจักรวาลปี 2548 หรือ Miss Universe 2005 บี๋ ธีรพงศ์ เรียนจบด้านการถ่ายภาพศิลป์และศิลปะสาขางานปั้น จากมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ และเมื่อกลับมายังเมืองไทย จึงได้เริ่มทำงานด้านโฆษณาเป็นงานแรก ทำงานถ่ายภาพโฆษณา รับงานอิสระ และได้โดยเริ่มต้นอาชีพถ่ายภาพแบบหนุ่มสาว และนอกจากเป็นช่างภาพแล้วยังเป็นนายแบบสมัครเล่น นายแบบโฆษณาเช่น ฟิล์มสีฟูจิ อีกทั้งธีรพงศ์ เหลียวรักวงศ์ยังทำงานด้านการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อีกด้วย โดยธีรพงศ์ได้เริ่มต้นแสดงหนังเรื่องแรกคือรักข้ามโลก 2526 ด้านชีวิตส่วนตัว ปัจจุบันธีรพงศ์สมรสกับอดีตนักร้องสาวเสียงใสชื่อดัง ภัสสรบุญเกียรติ ฮันนี่ และมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน ชื่ออินทัศน์เหลียวรักวงศ์ อินดี้ ซึ่งปัจจุบันอินทัศน์ได้เป็นนักแสดงอย่างเต็มตัวแล้ว นอกจากนี้ธีรพงศ์ยังมีผลงานแสดงชื่อดังอีกหลายเรื่องอาทิในปีพุทธศักราช 2553 ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องชั่วฟ้าดินสลาย ซึ่งกำกับโดยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล เป็นคู่หวานที่รักกันมายาวนานถึง 30 ปีแล้วสำหรับฮันนี่ภัสสรและบี๋ธีรพงศ์เหลียวรักวงศ์งานนี้ทั้งคู่มาเผยถึงเรื่องราวความรัก โดยทั้งคู่พูดถึงเส้นทางความรักตั้งแต่วันแรกที่พบกัน ไปจนถึงเรื่องราวชีวิตคู่ที่มีครบทุกรสชาติ ทั้งคู่มาเจอกันเพราะบีมาเล่น MV เพลงรับบทใหม่ไม่มีเธอให้กับฮันนี่ ซึ่งฮันนี่เป็นคนเลือกให้บีมาเล่น และบียอมเล่นให้ทั้งที่บีไม่ชอบการอยู่หน้ากล้องเลย หลังจากถ่ายทำเสร็จ ฮันนี่ถามว่ามีงานอะไรต่อ ซึ่งบีต้องไปถ่ายภาพให้กับรีสอร์ทแห่งหนึ่งในเกาะสมุย และตอนนั้นฮันนี่ต้องไปเกาะสมุยในวันเดียวกันพอดี ฮันนี่ก็ขับรถตามมาหาจริงๆ ทำเอาบีตกใจพอสมควร พอไม่คิดว่าจะมาจริงๆ หลังจากนั้นก็ยาวเลย ซึ่งตัวฮันนี่ชอบบีเพราะเป็นคนเก่งมีความรู้ ทำได้หลายอย่าง เขานำหน้าเราได้ทุกเรื่อง ด้านบีบอกว่าตอนนั้นเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไป ทำให้เข็ดเรื่องความรัก เป็นโสดนานมาก แต่พอเจอฮันนี่ที่มีนิสัยกุ๊กกิ๊ก มีรายละเอียดต่างๆ คอยเอาใจใส่เป็นห่วง มีมุกตลก เลยทำให้รู้สึกชอบ